เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมกระผมนาย PUNNAVID คำมลิตนะครับ รหัส 006 โดยในคลิปนี้นะครับก็จะนำเสนองานให้กับอาจารย์พรชัยทองอินอีกเช่นเคยนะครับ โดยอาจารย์พรชัยทองอินนะครับได้ ให้งานของเรามาว่าให้สร้าง Application อะไรก็ได้นะครับ ที่เขียนด้วยภาษา Python ขึ้นมานะครับผม โดยผมก็ได้สร้าง Application นี้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยวัตถุประสงค์นะครับของแอปพลิเคชันนี้ที่ผมสร้างขึ้นมาก็คือณตอนนี้นะครับผมได้เข้าสู่ช่วงของการฝึกงานนะครับ ที่กรุงเทพ ก็ได้ค่าจ้างต่อวันนะครับผมแล้วก็จะได้รับค่าจ้างตัวนี้ เป็น week นะครับ คือใน 1 เดือนนะครับก็จะได้ประมาณ 2 ครั้งอีก 15 วันก็ได้ 1 ครั้ง 15 วันก็ได้ 1 ครั้งอะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วผมก็อยาก เก็บเงินไว้ใช้ในอนาคตนะครับผมจึงทำการมีการเขียนแบ่งเงินเป็นสัดเป็นส่วนไม่ว่าจะเป็นเงินเก็บเอ่ยเงิน ลงทุนเงินใช้จ่ายในชีวิตประจำวันอะไรประมาณนี้นะครับ และตอนนี้ผมก็ได้ ใช้เจ้าโน้ต บนมือถืออะไรอย่างนี้นะครับในการแบ่งเงินเขียนใส่กระดาษบ้างอย่างนี้นะครับแล้วก็ใช้เครื่องคิดเลขในการ หาค่าของเปอร์เซ็นต์เงินที่เราแบ่งออกมานั้นแต่ละตัวอย่างนี้นะครับ ก็จะ หลายขั้นตอนนิดนึงนะครับ ผมจึงเอาปัญหานี้นะครับมาสร้างเป็น Application ตัวนี้ขึ้นมาที่มีชื่อว่า Salary Share นะครับผม ซึ่งแอปตัวนี้ก็ ผมจะใช้ณตอนนี้ก็ แบ่งเบาตัวนี้ได้ ลด การใช้หลาย step ขึ้นมาได้ประมาณหนึ่งนะครับผมก็เข้าไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวในตอนนี้ผมก็จะไปที่โปรแกรม Visual Studio ก่อนนะครับ ผมจะพาไปดูตัวโค้ด ก่อนนะครับ โดยตัวโค้ด นะครับก็ ผมจะ แบ่งนะครับก็คือ โดยตัวไฟล์แรกนะครับก็จะมีชื่อว่าเป็นไฟล์ app.python นะครับผม .py นะครับ ก็จะเป็น ภาษา Python นะครับในหน้านี้ ก็คือภาษา Python เนี่ยผมจะใช้ในการคิดคำนวณซะส่วนใหญ่แล้วก็เป็นตัว แสดงบนหน้าเว็บไซต์เราได้ ก็คือเราจะใช้ตัว Flask หรือFlask นะครับผมในการ ใช้งานก็คือจะต้องทำการติดตั้งตัวนี้ก่อนครับโมดูล Flask ตัวนี้ก่อน ใน command prompt นะครับทำการติดตั้ง จึงจะสามารถใช้คำสั่งตัวนี้ได้นะครับผม ผมจะมา ดูแต่ละบรรทัดกันคร่าวๆนะครับผมก็คือเราจะสร้างแอป เราต้องสร้าง instance ขึ้นมาของ Flask application ขึ้นมาก่อนนะครับผม ต่อมานะครับกำหนดเส้นทางสำหรับหน้าเว็บ หน้าเว็บของเราก็เส้นทางก็คือจะเป็น https อะไรอย่างนี้นะครับผม ต่อไปนะครับเราก็จะสร้าง ฟังก์ชันขึ้นมาที่มีชื่อว่า index นะครับผม ตัว index นี้นะครับก็ จะสร้างถ้าตรวจสอบ ว่าการส่งข้อมูลพอร์ตเนี้ยเช่นเมื่อกดปุ่มในฟอร์มอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็รับข้อมูลฟอร์ม รับเงินเดือน ข้อมูลเงินเดือนของเราขึ้นมา ข้อความใน text area ขึ้นมานะครับ แล้วก็กดปุ่มบันทึก อะไรอย่างนี้ เดี๋ยว ตอนนี้เดี๋ยวผม เปิดตัว แอปขึ้นมาก่อนดีกว่านะครับ ผมก็คือ จะได้ดูไปด้วย จะได้ดูง่ายขึ้นนะครับ ผมก็ ทำการรันก่อนนะครับ Python แล้วก็ใส่ชื่อไฟล์ ของเราเข้าไปก็ enter นะครับ ตัวนี้ก็จะ บอกที่อยู่ไฟล์ของเราขึ้นมานะครับ ผมก็จะเป็น มี2เซิร์ฟเวอร์ด้วยกันครับ คือ 127 กับ192 อะไรอย่างนี้นะครับ ทำการคลิกเข้าไป โอเคนะครับ แอปของเราก็ขึ้นมาที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็จะอธิบายกันได้ดูกันได้ง่ายๆเลยครับผม โอเคนะครับ หน้าตาของแอปก็จะมีโลโก้ขึ้นมานะครับผม ซึ่ง โลโก้ในการออกแบบอะไรอย่างนี้นะครับผมสีสันอะไรเอ่ย ก็คือ ผมจะใช้เป็นตัว HTML นะครับในการ ออกแบบหน้าเว็บนะครับผม แต่ว่าการคำนวณ หรือว่าการเรียกใช้เซิร์ฟเวอร์ ก็จะ เขียนอยู่ใน Python ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ โอเคนะครับ ในการรับข้อมูลนะครับจากผู้ใช้งานก็คือมีการรับเงินเดือนนะครับรับเงินเดือนตรงนี้แล้วก็ ในข้อความ text ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ การกดปุ่มบันทึกนะครับ ต่อไปนะครับก็คือ salary นะครับ เราจะกำหนดให้รับเป็นค่าตัวเลขเป็น float นะครับ ก็คือจะเป็นตัวจุดทศนิยมให้เราครับ แยกข้อมูล text โดยใช้บรรทัดใหม่เป็นตัวแบ่งอย่างนี้ครับ ก็คือการที่เราจะพิมพ์ อย่างเช่น เงินเดือนของเรา เงินต่อ week เราได้ 5,600 นะครับ ก็ลงทุน อย่างนี้ลงทุน 10ในการใช้งานของเรา โดยไม่ต้องพิมพ์คำว่าเปอร์เซ็นต์เข้าไปนะครับผม ก็คือถ้าจะเริ่มบรรทัดใหม่นะครับ ก็จะกด enter ลงมาได้ อย่างนี้นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ จะเป็นตัว total เปอร์เซ็นต์เท่ากับ0อะไรอย่างนี้ก็คือ ตัวแปรเก็บผลรวมเป็นเปอร์เซ็นต์และ รายการผลลัพธ์นะครับ ตัวนี้จะเก็บค่านะครับ ก็คือจะตั้งค่า total เปอร์เซ็นต์ตัวนี้ไว้เท่ากับ 0 ก่อนนะครับผมก็คือจะไม่ให้มันเป็น 10 ไม่ให้เป็น 20 อย่างเงี้ยให้เป็นเริ่มต้นจาก 0 ครับผม เป็นค่าคงที่ไว้ โอเคนะครับ เรามาดูในวนลูปตัวนี้กันนะครับวนลูป อยู่ในกล่อง text area ตรงนี้นะครับผม คือแยกข้อมูลเป็นบรรทัดต่างๆ โอเค ตรวจสอบว่ามีอย่างน้อย 2 ส่วนชื่อกับรายการ โอเคนะครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นฟังก์ชันที่ว่า ให้เราพิมพ์แต่ละส่วนนะครับ ก็คือนี่คือส่วนแรกลงทุนนะครับ ส่วนแรกถ้าเรากด space bar ปุ๊บแล้วก็เริ่มบรรทัดใหม่ก็คือส่วนที่2นะครับผม ถ้า ใส่เปอร์เซ็นต์เข้าไปอย่างนี้ ระบบก็ จะไม่ทำงานนะครับผมก็เกิดจะเตือนขึ้นว่าข้อมูลผิดพลาดในรายการอย่างนี้นะครับ ก็คือมันจะ ให้ไม่เกิน2ครับผม หรือว่า0ถึง1อะไรอย่างนี้นะครับผม ต่อไปนะครับ จะเป็นฟังก์ชันจะเป็นตัว ฟังก์ชันที่มีชื่อว่าตรวจสอบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในช่วงนะครับ ก็คืออยู่ในช่วงระหว่าง0ถึง100นะครับผม มันก็จะนับตั้งแต่0ถึง100อย่างนี้ แต่ถ้าเราใส่ตัว น้อยกว่ามากกว่าตัวนี้นะครับผม มันก็จะเท่ากับ0ถึง99นะครับผม แต่ว่าถ้านับจริงๆก็จะได้ ประมาณ100ทันทีก็คือ1ถึง100อะไรอย่างนี้นะครับ ในภาษาคอมพิวเตอร์ก็จะเริ่มไปบวกเปอร์เซ็นต์เข้ามาผลรวม โอเค อันนี้เป็นการนำผลบวก เปอร์เซ็นต์ของแต่ละอันนะครับผม ก็คือสมมุติว่าผมเขียนว่าผมเพิ่ม รายการเข้าไปนะครับ ก็คือ เก็บประมาณ 30 แล้วกัน แล้วก็ ใช้จ่าย 40 โอเค ประมาณนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าผมกดคำนวณปุ๊บ ระบบนะครับก็จะแจ้งขึ้นมาว่า ขาดอีก 20% นะครับ ก็คือจะแจ้งเตือนว่ามันยังไม่ครบ100นะ อย่างนี้นะครับ ก็คือจะ ขาดอีก 20% 20% นี้เราใช้เป็น สำรองดีกว่า สำรอง โอเค 20 อันนี้ก็จะครบ100แล้วที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็คือในบรรทัดนี้นะครับ ก็จะเป็นการนำผลรวม ของเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดนะครับ ผลรวมตัวเลข อันนี้นะครับ ผลรวมนี้ก็คือ 100 ไป เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ต่อไปนะครับก็คือ amount ก็คือผลรวมทั้งหมดนะครับ คำนวณเงินตามเปอร์เซ็นต์ ที่ได้นะครับ ก็คือจะเอาเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดเนี่ยไปหารกับ 100 แล้วก็คูณด้วยเงินเดือนของเราก็คือ 5,600 นะครับ เปอร์เซ็นต์หาร 100 เสร็จปุ๊บคูณด้วยเงินเดือนของเรา ก็จะเป็นผลลัพธ์ออกมา แล้วก็แสดงผ่าน ตัว area ตรงนี้นะครับ เป็นการโชว์ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ ผมได้ทำการ ใส่ข้อมูลครบ 100 ไหม ก็คำนวณดูปุ๊บถ้าครบ 100 ก็จะขึ้นผลรวมเท่ากับ 100 นะครับ แล้วก็จะแสดง เงินที่แบ่งออกมาให้เราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็คือเงินลงทุน จาก 5,600 เนี่ย เงินลงทุนจะเหลืออยู่ที่ 560 จาก 10% ของเงินเดือนของเรานะครับผมแล้วก็เงินเก็บก็ 1,680 ใช้จ่ายก็ 2,000 กว่านะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแจ้งว่าถ้ารายการผิดพลาดก็จะแจ้งขึ้นมาเหมือนตะกี้นะครับ ว่ารายการเราผิดพลาดให้เราเพิ่มอีก 20 อะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่ารายการของเราพิมพ์เกิน ต่อบรรทัดอย่างนี้กดคำนวณดู เห็นไหมมันก็จะขึ้นข้อมูลรายการผิดพลาดสำรองตรงบรรทัดนี้โอเคแล้วก็ทำการลบออกไปซะ ต่อไปนะครับเป็นฟังก์ชันในการตรวจสอบผลรวม เปอร์เซ็นต์ต้องเท่ากับ 100% อันนี้เป็นตัว ตรวจสอบว่า ครบ100ไหม ถ้าไม่ครบ ถ้าเกินสมมุติว่า 30 แล้วกัน ถ้าเกิน มันก็จะแจ้ง ของเราว่าต้องเข้าจับ 100 แล้วขาดอีก 10% ต้องลบไปอีก 10% เห็นไหมลบ 10% โอเค นะครับ ต่อไปผลรวมถูกต้อง โอเคนะครับ ต่อไปตัวนี้จะเป็นปุ่มฟังก์ชันตัว save หรือตัวบันทึกของเรา ก็คือการบันทึกนะครับ ก็จะบันทึกอยู่ในไฟล์ที่มีชื่อว่า result.txt นะครับ ผมก็จะอยู่ใน text นี้ ถ้าสมมุติว่าเรากดบันทึกมันก็จะขึ้นมานะครับ ผมเดี๋ยว ผมทำการ กดลบออกก่อน เริ่มใหม่ โอเคนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวผมลบอันนี้ให้เหลือ 20 ให้ครบ100เหมือนเดิม กดทำการคำนวณ มานะครับ ต่อไปนะครับ ในการกดบันทึกกดปุ๊บ ตัวข้อมูลต่างๆ ที่เราได้เขียนเข้าไปตะกี้นะครับ ก็จะทำการ รีเซ็ตออกหมด แล้วก็มันก็จะส่งข้อมูลที่เป็น text มาอยู่ในหน้าจอนี้ นะครับผม ก็จะเราสามารถเก็บ เป็น ข้อมูล ในแบบตัวอักษรได้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ ต่อมาแสดงผลการคำนวณสำเร็จโอเค นี่ก็จะ ผลรวมเท่ากับ 100% ถ้าสำเร็จก็จะขึ้นมา ข้อมูลช่องเงินเดือน อันนี้ก็จะกรุณากรอกเงินเดือน ถ้าเราไม่กรอก มันก็จะสมมติว่า เมื่อลงทุนของเราเอาเป็น 100% เลยแล้วกันนะครับ ถ้าเราไม่กรอกเงินเดือนนะครับ มันก็จะแจ้งกรุณากรอกข้อมูลที่ถูกต้องในช่องเงินเดือนตรงนี้ เราจะไม่กรอกมันก็จะโชว์ขึ้นมา ต่อไปนะครับ เป็นการเรียกขอร้องแบบ get เมื่อเปิดหน้าเว็บครั้งแรกจะแสดงแบบฟอร์มว่างนะครับ ก็คือสมมุติว่าเราเข้าหน้าเว็บเป็นครั้งแรกเลย หน้าจอของเราก็จะไม่มีอะไรเลยนะครับผมเป็นหน้าจอเซตว่างไปเลย ตัวนี้ก็ไม่มีนะครับผมว่าง อันนี้ก็จะเป็น ให้ทำงานผ่านในโหมด debug แสดง การร้องขอที่ใช้พอร์ต 5,000 อันนี้ก็จะ เป็นตัว host ที่เราสามารถเลือกให้ใช้ในพอร์ต 5,000 ก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้ขึ้นมาให้เรา อนุญาตให้ใช้นะครับ ผมก็สามารถใช้กับบนโทรศัพท์มือถือของเราได้นะครับผม ใน ขั้นตอนต่อมานะครับ ผมก็จะมาอธิบาย ไม่ได้อธิบาย ผมให้มาดู HTML กันนิดนึงนะครับ ในการออกแบบแต่ละอย่าง ครับผม HTML ตัวนี้เป็นการออกแบบเว็บไซต์ให้ผม ให้มีสีสันที่สวยงามขึ้น ถ้าเราจะพึ่งแค่ภาษา Python อย่างเดียวนะครับ ก็จะไม่ได้แต่ว่า HTML ก็ เป็นตัวออกแบบเว็บไซต์ ได้ดีอยู่แล้วนะครับผมก็คือเป็น ขั้นตอนพื้นฐาน ครับผมอันนี้ก็จะเป็นการออกแบบต่างๆ อย่างเช่น button นะครับ ปุ่ม ตัวนี้ให้มีขนาด 100% ให้มี สีที่เป็นสีเขียวอะไรอย่างนี้นะครับ การออกแบบรูปทรง ให้มันโค้ง เป็นสี่เหลี่ยม แต่ว่ามุมก็จะเป็นมุมโค้งอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็สามารถปรับได้ ปรับขนาด ลงได้ ผม โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น label หรือว่าตัวอักษรก็จะโชว์แสดงขึ้นบนนี้เลยนะครับผม นี้เลย เพราะว่าส่วนมาก ก็จะเป็น หน้าที่เราเห็นเนี่ยส่วนมากก็จะเป็น HTML แต่ว่าในการคำนวณหลักๆ ก็คือจะเป็นของ Python นั่นเองนะครับผม โอเค นี้นะครับ ผมลืมไปอย่างหนึ่งนะครับ ตรงนี้ เราใช้ ขั้นตอนของ JavaScript ไม่แน่ใจนะครับผมก็จะ เป็น ตัว ที่ไว้ดาวน์โหลดรูปภาพได้นะครับผม อย่างเช่นว่าเรามีเงิน 5,600 ใช่ไหมครับ ลงทุน เป็น 100% ไปเลยแล้วกันนะครับ เราสามารถกดดาวน์โหลดรูปภาพได้นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันที่เรียกใช้ ปุ่มดาวน์โหลดภาพขึ้นมานะครับผม ก็สามารถคลิกดาวน์โหลดรูปภาพ มันก็จะขึ้นดาวน์โหลดตรงนี้ให้เรา นะครับผมก็ คลิกเข้าไปดู มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ แต่ผลการ บันทึกของมันก็ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับผม ซึ่งโลโก้มันก็หายนะครับ ก็จะพัฒนาต่อไป โอเคครับ โอเคนะครับ ในคลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับผมในการใช้งาน ต่างๆ นะครับ ได้อธิบายไปหมดแล้วนะครับ ก็ผลการรันทั้งหมดได้อธิบายไปหมดแล้วนะครับ ผมก็ในคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอให้กับอาจารย์พรชัยทองอิน ในการสร้าง Application อะไรก็ได้นะครับผม ขึ้นมาก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ บ๊ายบาย อ่ะครับ ขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ ในการใช้งานอยู่บนมือถือนะครับ ก็ เราสามารถพิมพ์ตัวเลข IP ของมันได้นะครับผม โดยเราทำการรันที่บนคอมพิวเตอร์แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็เอา IP ตรงนั้นมาค้นหาได้เลยนะครับผม ก็คือผมใช้ 192.168.83.236 ก็พอร์ต 5,000 โอเค แล้วก็ค้นหานะครับ ก็จะขึ้นที่บนโทรศัพท์ของเราใช้งานได้สะดวกและรวดเร็วนะครับผมก็ผมใส่ให้ดูกันเลยแล้วกันเราใส่เลขเป็นทศนิยมก็ได้นะครับผม เป็น 59สมมุติว่าเราได้เงินเศษๆออกมาครับ ก็ลงทุน 10% ครับ ก็เก็บ 30 ใช้ 50 ก็สำรอง 10 อย่างนี้นะครับ ก็กดคำนวณได้เลยเราผิดนะครับ เพราะก็คือเราไม่ได้ space bar นะครับ ผมกด space bar มา โอเคครับ ก็จะขึ้นผลรวมของเราขึ้นมานะครับ ก็ลงทุนอยู่ที่ 560.06 บาท ประมาณนี้เลยนะครับผม ก็ทำการบันทึก ถ้ากดบันทึกบนโทรศัพท์นะครับ ก็จะข้อมูลของเราก็จะขึ้นบนที่คอมพิวเตอร์นะครับ ก็คือตัว result txt หรือว่าถ้าเราอยากดาวน์โหลดเป็นรูปภาพเราก็กดรูปภาพ ก็จะขึ้นดาวน์โหลดให้เรา ก็เปิดได้เลย นี่ก็คือรูปภาพนะครับ ก็โลโก้ก็หายเหมือนเดิมนะครับผม ส่วนตัวเทคที่อยู่ข้างในก็จะเป็นเรียงที่ผมต้องไปแก้ไขตรงนี้ส่วนนี้เพิ่มเติมนะครับผม ก็คลิปนี้นะครับเป็นการและคลิปนี้เล็กๆนะครับ ในโทรศัพท์ของเราก็เพิ่มขึ้นมานิดนึงโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้จริงๆแล้วนะครับ ขอบคุณครับ